สวัสดีค่ะ พบกับอภิสราอีกครั้งนะคะในช่วงกลางวันนี้ในวันที่ 27 กุมภาพันธ์กับรายการ Hua Seng Heng News Update ค่ะ วันนี้จะมีรายอัปเดตนะคะ สามารถติดตามชมกันได้เลยนะคะ การเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงกลางวันนี้ก็เคลื่อนไหวในกรอบ 1,638 ถึง 1,652 ดอลลาร์ค่ะ ทั้งนี้นะคะ แม้ว่าราคาทองคำนะคะจะเกิดแรงเทขายทำกำไรออกมาค่ะ แต่อย่างไรก็ตามยังคงมีแรงซื้อเข้ามาอย่างแข็งแกร่งค่ะ ซึ่งทองคำนะคะยังคงได้รับปัจจัยหนุนมาจากความกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วของโคโรนาไวรัสนะคะ นอกประเทศจีนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอิตาลี อิหร่าน และเกาหลีใต้ค่ะ ซึ่งก็ได้มีการพบว่านะคะผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะคะ นอกประเทศจีนรายใหม่นะคะ มีจำนวนมากกว่าผู้ที่ติดเชื้อในจีนนะคะ ซึ่งก็นับว่าเป็นครั้งแรกค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ส่งผลให้มีการคาดหวังถึงการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสำคัญต่างๆทั่วโลกค่ะ สำหรับคืนนี้สหรัฐมีการเปิดเผย GDP ไตรมาส 4 ซึ่งเป็นการประมาณการครั้งที่ 2 ค่ะ ตลาดคาดการณ์ว่าจะขยายตัวที่ 2.1% นะคะ และจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ค่ะ ตลาดคาดการณ์ว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้น 1,000 รายมาสู่ระดับ 211,000 รายค่ะ และยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนเดือนมกราคมค่ะ ตลาดคาดการณ์ว่าจะปรับตัวลดลง 1.5% ค่ะ ส่วนสำหรับแนวโน้มราคาทองคำคาดว่าเคลื่อนไหวในกรอบ 1,630 ถึง 1,660 ดอลลาร์ค่ะ ทั้งนี้ราคาทองคำยังคงมีแนวรับที่ 1,630 ดอลลาร์ และมีแนวต้านที่ 1,660 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทค่ะก็แข็งค่าค่ะ ส่วนทองคำแท่งในประเทศเคลื่อนไหวในกรอบ 24,400 นะคะ ถึง 25,000 บาทค่ะ และวันนี้ค่ะก็ได้หมดเวลาของอภิสราแล้วค่ะ สามารถติดตามอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ LINE Facebook ได้รายการค่ะ พบกันใหม่ค่ะในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ